สวัสดีครับผมติ๊ก นี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading นะครับ ก็คือการเป็นการดูแบบทั่วๆไป แล้วก็เป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ทุกท่านฟังนะครับ แต่เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้น อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมจริงจังกับการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนครับ ก็เพื่อหวังว่าทุกท่านจะได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเอง สำหรับคำถามโบนัสที่จะมีให้ในทุกคลิปที่เป็น 12 ราศีประจำเดือนนะครับรบกวนทุกท่านอ่านที่ช่อง description ข้างใต้คลิปนี้ก่อนนะครับ มันจะมีเขียนกรอบกติกาเอาไว้ ถ้าหากว่ามีคำถามเข้ามาแล้วอยู่นอกเหนือจากกติกานั้นเนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบนะครับ การตอบคำถามนี้ผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล ก็อย่าถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญนะครับ เพราะการอนุโมทนาบุญก็คือการยินดีในบุญ ถ้าผมทำบุญแล้วคุณยินดีในบุญก็เท่ากับคุณนั้นก็ได้บุญนั้นเท่ากับผมเช่นกันนะครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับ แล้วถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ โอเคสำหรับในเดือนกรกฎาคมปี 2565 นี้นะครับของชาวราศีเมษนะ ต้องบอกว่าราศีเมษหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครที่ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยๆชีวิตดูหยุดนิ่ง หรือว่าไม่ค่อยมีความ active มากนักนะครับ ตั้งแต่เดือนนี้ไปนะชีวิตคุณจะเริ่มมีความ active เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าสำหรับชาวราศีเมษหลาย ๆ คนนะเดือนนี้เรียกว่ามันจะมีโอกาสบางอย่างเข้ามานะครับ บางคนจะมาในรูปแบบของโอกาสของตำแหน่งงานใหม่ๆนะครับ ถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วไม่ได้อยากจะย้ายไปที่ใหม่ ก็อาจจะมีโอกาสทางธุรกิจที่เป็นรายได้เสริมของคุณนะครับ ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีโอกาสทางการงานใหม่ๆทางการทำอาชีพหรือว่าสินค้าหรือว่าโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้ มันชีวิตของคุณมันเหมือนแบบเป็นอารมณ์เหมือนกำลังเข้าสู่จังหวะของชีพจรลงเท้านะครับ มันจะวุ่นวายนิดนึง แต่มันก็จะวุ่นวายแค่ช่วงต้นเดือนนะครับพอช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มนิ่ง การบริหารจัดการในชีวิตของคุณมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับ ถ้าใครที่เหมือนแบบว่าพอช่วงต้นเดือนน่ะมีความวุ่นวายเข้ามานะครับ แต่เป็นความวุ่นวายที่ดีนะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ เป็นความวุ่นวายที่ดีที่คุณน่ะจะได้มีอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันมีความก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วช่วงกลางเดือนมันก็จะเริ่มเหมือนแบบจัดสมดุลให้ปรับสมดุลขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็ในช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนไปเลยไปแล้วเนี่ย ก็คือมันก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว นะครับ ก็หมายความว่าช่วงก่อนหน้านี้คุณอาจจะนิ่งๆมานะครับ พอมาในช่วงเดือนนี้นะครับ ชีวิตจะเริ่มเดินหน้าแล้ว แล้วก็ คุณก็จะมีการปรับตัวเองให้คุ้นชินกับสถานการณ์ใหม่ๆกับเหตุการณ์ชีวิตจังหวะชีวิตใหม่ๆของคุณได้นะครับ ในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสหลายๆอย่างนะครับไม่ใช่แค่โอกาสเรื่องงานนะโอกาสในชีวิตโอกาสในเรื่องของความรักหรืออะไรเงี้ยก็จะมีเข้ามาให้กับชาวราศีเมษนะครับ ก็ มันมีโอกาสเข้ามานะแต่ว่าคุณเองจะต้องเลือกที่จะคว้าด้วยนะครับโอกาสเข้ามาหลายอย่างมันไม่ได้ดีไปหมดทุกอย่างนะครับก็จะมีโอกาสที่ตอนแรกดูเหมือนดีแต่ตอนหลังดูไม่ดีอันนี้ก็ต้องเล็งกันดีๆนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นโอกาสแล้วแต่ไม่คว้านะครับ มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะครับฉะนั้นเห็นโอกาสดีๆมาพิจารณาด้วยตัวคุณเองแล้วว่ามันดีก็คว้าไว้นะครับชีวิตจะได้เริ่มเดินหน้านะแล้วก็ในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ คนรอบข้างคุณใครหลายๆคนนะเขาจะประหลาดใจกับตัวคุณนะครับหมายความว่ายังไงนะหมายความว่าในที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นเสือซ่อนเล็บเนาะก็คือว่าจะมีทักษะมีความฉลาดมีความเก่งหรือว่ามีความชำนาญอะไรบางอย่างแต่คุณไม่เคยเปิดเผยให้คนอื่นรู้นะครับในเดือนนี้จังหวะงานที่เข้ามามันจะทำให้คุณได้แสดงความสามารถของคุณออกมานะครับมันก็จะทำให้คนอื่นประหลาดใจว่าเฮ้ยคุณทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอทำไมไม่เคยรู้มาก่อนอะไรแบบนี้นะก็เลยเหมือนกับเป็นการที่แสดงความสามารถของคุณนะครับ ให้คนรอบข้างได้เห็นถ้าเป็นคนที่ยังทำงานประจำอยู่ก็จะเป็นการที่คุณยังโชว์คุณจะได้โชว์ ทักษะความสามารถของคุณนะครับเป็นการสร้างผลงานในเดือนนี้เลยนะ แล้วก็เดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่มีความวุ่นวายในช่วงต้นเดือนแต่เป็นความวุ่นวายที่ดีเป็นจังหวะชีวิตที่ดีของคุณนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ความวุ่นวายพวกนั้นน่ะเมื่อคุณสามารถปรับสู่จุดที่สมดุลได้แล้วนะครับก็จะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย มีความก้าวหน้ามีเงินบางคนจะมีเงินมีทองเยอะขึ้นนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงโชคลาภหรือลาภลอยนะครับในช่องของผมเนี่ยการพูดถึงโชคลาภหรือว่าอะไรพวกนี้จะเป็นลักษณะของโชคลาภที่มาจากการทำงานนะครับโชคลาภที่มาจากความพยายามและความตั้งใจของคุณนะครับจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของหวยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อน ก็เรียกว่าในเดือนนี้นะครับมีทั้งโอกาสและก็ความสำเร็จเข้ามาหาชาวราศีเมษนั่นเองครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ในส่วนของการงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะครับ สำหรับการงานของชาวราศีเมษในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับดูเพิ่มเติมกันนะครับ โอเคต้องบอกว่าไพ่ออกมาดีนะครับคือสำหรับชาวราศีเมษบางท่านที่คุณมีความพยายามในการทำงานอะไรบางอย่างมาตั้งแต่ช่วงต้นปีหรือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ ความพยายามของคุณเนี่ยมันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ สำหรับใครที่เหมือนกับพยายามที่จะ ปลุกปั้นโครงการหรือว่าปลุกปั้น โปรเจกต์ส่วนตัวอะไรขึ้นมานะครับหรือพยายามที่จะปิดโปรเจกต์ให้มันจบนะครับเป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างอาจจะเป็นบางคนอาจจะเป็นการทำร้านอาหารส่วนตัวหรือบางคนอาจจะเป็นการทำในลักษณะของ ทำงานฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้นะครับที่คุณทำมาในเดือนนี้นะครับสิ่งที่คุณพยายามจะปิดงานเนี่ยจะทำได้สำเร็จดีนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเรียกว่า ก็ต้องใช้ความพยายามสักหน่อยหนึ่งนะมันอาจจะไม่ได้ปิดแบบว่า ง่ายง่ายได้หรืออะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้าด้วยความสามารถของคุณและความพยายามของคุณนะครับคุณจะสามารถที่จะจบสิ่งนี้ได้ในเดือนนี้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปในไพ่ภาพรวมเมื่อกี้นะครับคือเดือนนี้จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาบางคนนะฮะอาจจะมาในรูปแบบของอย่างที่บอกว่างานใหม่ นะครับแล้วก็บางคนก็จะมาในรูปแบบของโครงการหรือโปรเจกต์ใหม่นะครับของตัวเองนะ แล้วก็จะเป็นลักษณะของงานที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่คุณน่ะเหมือนเป็นการเริ่มสิ่งใหม่ที่คุณอาจจะไม่เคยจับมาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะมันเป็นการเริ่มสิ่งใหม่ก็จริงนะแต่มันเริ่มอยู่บนพื้นฐานที่คุณทำได้ถ้ามันมีสิ่งนี้เข้ามาแล้วคุณยังไม่มั่นใจแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความกล้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทำได้แน่นอนนะครับถ้าคุณกลัวว่าจะไม่ได้ก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับพื้นดวงมันจะสนับสนุนคุณอยู่แล้วนะถ้ามันมาแล้วดูแล้วว่าดีก็คว้าไว้เลยนะครับ แล้วก็ ในช่วงของกลางเดือนจนถึงปลายเดือนนะครับสำหรับใครที่เรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะเหมือนแบบหมุนเงินนะครับแบบเดือนชนเดือนนะเดือนนี้ก็อาจจะยังต้องหมุนอยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีการหมุนที่สบายหรือคล่องตัวมากขึ้นนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ราคาน้ำมันมันสูงขึ้นนะครับแล้วอาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายหลายๆคนมันสูงขึ้นนะแต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้และปรับตัวให้ได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าดูจากไพ่ตรงนี้แล้วเนี่ยชาวราศีเมษนะครับเป็นคนที่หมุนเงินคุณหมุนเงินเก่งแน่นอนในเดือนนี้นะครับแล้วคุณก็จะสามารถที่จะปรับสมดุลการ หลายๆอย่างในชีวิตของคุณในเรื่องของเงินของงานของเงินได้แน่นอนนะครับรวมไปถึงนะ สิ่งที่เข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะครับมันจะสำหรับบางคนอาจจะกลายเป็นรากเป็นฐานให้กับตัวของคนให้กับความมั่นคงของคุณนะครับทั้งในเรื่องของการงานและการเงินในอนาคตนะ ถ้าชาวราศีเมษบางท่านทำงานประจำนะครับคุณอาจจะได้รับเป็นตำแหน่งใหม่หรือเป็นโครงการใหม่ที่จะพิสูจน์ความสามารถของคุณนะครับรวมถึงเป็นการปูทางสู่ตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณในอนาคตได้เลยนะครับดังนั้นนะนอกจากว่าดูแล้วว่างานมันจะดีและคุณทำไหวก็จะต้องทำมันแบบมีความตั้งใจด้วยนะครับไม่ใช่ทำแบบส่งๆนะเพราะตัวเนี้ยถ้าคุณทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความสามารถมีความพยายามอะไรต่างๆแล้วนะครับมันจะส่งผลดีกับคุณในอนาคตแน่นอนครับ โอเค นะทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่คุณนับถือนะครับเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณหรือว่าจักรวาลนะครับ อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของภาพรวมทั่วๆไปของคุณการงานการเงินของคุณในเดือนนี้นะครับในเดือนกรกฎาคมนะ เรามาดูกันครับ โอเค สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอยากจะบอกกับคุณนะฮะคือต้องบอกเลยว่า ตอนนี้นะมันเป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างมันกำลังเข้ามาในชีวิตนะครับ แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่เข้ามานะถ้าอะไรที่มันเหมือนแบบไม่มีข้อมูลให้คุณและบังคับให้คุณต้องรีบตัดสินใจคุณต้องปัดงานนั้นออกไปนะครับเพราะมันอาจจะมีปัญหาตามมาได้นะ แล้วก็งานไหนที่เข้ามานะครับแล้วทำให้คุณมีเวลาตัดสินใจเกี่ยวกับมันหาข้อมูลเกี่ยวกับมันและสุดท้ายหาข้อมูลแล้วรู้สึกว่าเนี้ยโอเคทำได้อะไรแบบนี้นะครับก็สามารถลุยได้เลยนะแต่ย้ำนะครับว่าการหาข้อมูลเนี่ยต้องหาข้อมูลบนความข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับอาจจะไปปรึกษาคนที่มีความรู้ในวงการนี้วงการนั้นนะครับหรือคนที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณนะครับอย่าไปปรึกษาคนที่ไม่มีประสบการณ์นะเพราะคุณจะได้แค่ความเห็นนะครับแต่ว่ามันจะไม่แม่นยำสักเท่าไหร่ นะรวมไปถึงในเดือนนี้อย่างที่บอกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นชีวิตของคุณมันจะมีความแอคทีฟมากขึ้นดังนั้นนะครับ อย่าใช้ความอืดอาดของอย่าใช้ชีวิตแบบอืดอาดเหมือนที่ผ่านมาหรือว่าอย่าใช้ชีวิต แบบเดิมที่ทำมาแล้วคิดว่าจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับคุณต้องมีความแอคทีฟกับตัวคุณเองเนี่ยมากขึ้นนะครับถ้ามีโอกาสที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่า ทำไหว แต่คุณมองว่ามันวุ่นวายเกินไปเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่คุณนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นแค่อย่างนี้คุณสามารถรับโครงการนี้ได้แล้วจะทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้าขึ้นแต่ถ้าคุณไม่รับก็ได้เหมือนกันนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็สุดท้ายคือไม่ว่ามีปัญหาอะไรที่เข้ามานั้นนะครับย้ำเลยว่าอย่าใจร้อนนะครับขอย้ำคำนี้ว่าอย่าใจร้อนถ้าคุณใจเย็นๆเอาไว้ก่อนแล้วก็หาวิธีการแก้ปัญหาด้วยเหตุด้วยผลนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจะผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงกลายเป็นจากที่ตอนแรกเป็นปัญหาจะกลายเป็นสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองด้วยนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้นะฮะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้เรามาดูกันนะ ชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดนะครับคนโสดที่ยังไม่มีใครนะตอนนี้ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ดูจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือว่า มันมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามาหาคุณแน่ในเดือนนี้นะครับแล้วก็ดูจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีดูจะเป็นรักที่มีความมั่นคงค่อนข้างสูงนะแต่ปัญหาคือ ตัวคุณนะครับจะมีอยู่2อย่างก็คือตัวคุณหรือตัวเขาเนี่ยแหละจะมีเขาเรียกว่ามีปัญหาในเรื่องของทักษะในการสื่อสารคือคุณคุยกับคนอื่นคุณอาจจะคุยได้ปกติหรือเขาคุยกับคนอื่นอาจจะคุยได้ปกติแต่พอคุณสองคนมาคุยกันนะครับมันอาจจะเหมือนแบบด้วยความเขินหรือว่าด้วยความที่แบบไม่คุ้นเคยหรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีออกไปนะครับฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของการใช้คำพูดสักเล็กสักเล็กน้อยนะครับสำหรับคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะ ก็ ถ้าเขาพูดไม่ดีมาก็ใจเย็นๆนะครับดูว่าวัตถุประสงค์ของเขามันคืออะไรนะเขาตั้งใจพูดหรือว่าเขาเขินหรือว่าเขาอะไรนะครับคือเขาพิจารณากันไปนะแต่ว่าไพ่มันขึ้นมาว่าแค่ให้คุณระวังในเรื่องของคำพูดนะครับคือตัวคุณเนี่ยต้องบอกว่า ตัวคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาดในเรื่องของความรักนะคุณมาเป็นไพ่ราชาดาบนะครับก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่สื่อสารอะไรทุกอย่างเนี่ยออกไปชัดเจนเป็นคนที่พูดจริงทำจริงนะครับแล้วในเรื่องของความรักคุณก็จะประเภทที่ว่า คือก็มีอะไรก็พูดเลยเคลียร์กันตรงๆเลยอะไรแบบนั้นนะครับ ตรงเนี้ย มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียคือพูดง่ายมันเป็นดาบสองคมนะถ้าสื่อสารในสิ่งที่ดีและตรงนะครับ แต่ทำร้ายจิตใจก็ไม่ได้มีประโยชน์นะมันก็จะทำให้เขารู้สึกเสียความรู้สึกเปล่าๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสื่อสารได้ดีปรับคำพูดให้มันนุ่มนวลสักนิดนึงนะครับ ก็อาจจะทำให้ความรักครั้งนี้นะครับมันเริ่มที่จะเขาเรียกว่าเหมือนกับปรับตัวเข้าหากันได้ง่ายนะครับแต่บอกได้เลยนะว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณในเดือนนี้นะครับมีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นคู่ที่ดีของคุณในอนาคตได้ค่อนข้างสูงนะครับเป็นคู่ที่มีความมั่นคงให้แก่กันเป็นคู่ที่รักกันได้นานนะจะไม่ใช่คู่ประเภทที่เข้ามาผ่านมาแล้วผ่านไปหรือว่าแบบมาเล่นๆแบบว่ารักสนุกสนุกจะไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับมันเป็นลักษณะที่ตอนแรกอ่ะดูปิ๊งกันปั๊บนะอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาคุยกันจริงๆจังๆแล้วคุณจะรู้สึกว่า คุณอยากจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะครับ ต่อมาสำหรับกลุ่มที่2นะครับก็คือของคนที่เป็นโสดนะครับแต่เป็นโสดเพราะคุณน่ะมีคนคุยอยู่แล้วแต่สถานะไม่ชัดเจนนะครับในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างมาดูกัน อันไปแรกนะครับ ให้9คทานะ3คทานะครับ4ถ้วยนะ4เหรียญนะครับ แล้วก็3เหรียญ ต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับ ความสัมพันธ์ของคุณที่ไม่ชัดเจนนะ สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนความสัมพันธ์ที่เดิมที่ไม่ชัดเจนเดือนนี้จะจบไปนะครับความสัมพันธ์นั้นอาจจะจบไปแล้วก็ มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนใหม่เข้ามานะเป็นคนรักที่ดีแล้วก็เขาก็พร้อมที่จะมั่นคงไปกับคุณนะครับส่วนของคนที่ เรียกว่าความสัมพันธ์อยู่แบบว่าคุยกันแล้วยังไม่ลงตัวแต่ก็ยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับก็มีโอกาสที่คุยแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น คือสำหรับคนกลุ่ม เขาเรียกว่า สำหรับคนกลุ่มนี้ก็คือว่า คุณน่ะ นะครับกับเขาอ่ะ คุยกันแต่ที่ยังไม่ชัดเจนเพราะว่าความรู้สึกที่มีให้กันน่ะคุณยังไม่คุณทั้งคุณหรือเขาเนี่ยแหละยังรู้สึกว่ายังไม่ชัวร์ในความรู้สึกของตัวเองนะครับในเดือนนี้การพูดคุยมันจะทำให้คุณสองคนมีความรู้สึกที่ชัดเจนมากขึ้นและมีโอกาสที่ก่อตัวเป็นความรักนะครับเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยนะฮะก็จะทำให้ทั้งเขาและคุณทั้งเขาหรือคุณนะคนใดคนหนึ่งก็เริ่มส่งสัญญาณได้ละที่พร้อมนะครับที่จะ เดินหน้าในความสัมพันธ์และก็เปลี่ยนจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนให้กลายเป็นความชัดเจนขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ เรียกว่า ไม่ว่าทางไหนคนที่เป็นโสดและมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเวลานี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ สำหรับคนที่มีคู่นะครับเป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่นะ โอ้สำหรับคนที่มีคู่เนี่ยต้องบอกว่าสำหรับบางคู่นะถ้าคุณมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าเป็นลักษณะของชีวิตคู่ที่ไม่ค่อยลงตัวหรือว่ามีปัญหากันมาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับช่วงเวลานี้มันจะความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะดีขึ้นนะ แล้วก็มันจะมีการปรับความเข้าใจได้ดีขึ้นรวมถึงอาจจะมีโอกาสได้เริ่มกิจกรรมใหม่ๆอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับและจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าไพ่บอกว่า มันมีโอกาสเข้ามาจริงนะครับแต่คุณจะต้องเป็นคนที่ผลักดันให้มันเกิดสิ่งนั้นด้วยเช่นถ้ามีโอกาสถ้าใครบางคนอาจจะมีโอกาสเข้ามาลักษณะที่ มีคนชวนไปเที่ยวมีตั๋วไปเที่ยวหรือว่ามี เหตุการณ์หรือ กิจกรรม activity อะไรบางอย่างเกิดขึ้นและคุณอยากไปหรือเขาอยากไปนะครับก็คือคุณจะต้องเป็นคนผลักดันให้เกิดกิจกรรมนี้ขึ้นนะถ้าเขาอยากไปชวนเขาไปไปด้วยกันเลยอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะถ้าคุณไม่ทำอะไรนะและปล่อยให้โอกาสนั้นเข้ามาแล้วก็ผ่านไปความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะจบไม่สวยเท่าไหร่นะครับ คือไม่ถึงกับเลิกกันหรอกแต่ว่าสถานการณ์มันก็จะไม่ค่อยมันก็จะดีขึ้นไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมหรือมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามาแล้วคุณคว้าสิ่งนี้ไว้พร้อมปั๊บเราไปด้วยกันเลยอะไรแบบนี้นะครับมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าดีขึ้นนะครับมีการเข้าใจกันมากขึ้นหรืออย่างน้อยถ้าอารมณ์ไม่ดีใส่กันมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเทพยดาเทวดานางฟ้าที่ปกปักรักษาคุณหรือจักรวาลอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีเมษในเรื่องของความรักบ้างนะครับเรามาดูกัน โอเค Trust the Great Mystery นะครับ Your commitment is being tested โอ้ มันก็ <laughs> อีกอันหนึ่งนะครับ Look for a sign โอเค สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะครับน่าจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีเมษที่ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกับคนที่มีคู่แล้วซะมากกว่านะครับ เป็นคำที่บอกอยากจะบอกก็คือว่า ช่วงเวลานี้นะครับ ไม่ว่าปัญหาเรื่องของความรักอะไรที่มันเข้ามา หรือว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ค่อย มันอ่อนโอนหรือว่ายังไม่ค่อยมั่นคงอะไรแบบนี้นะครับ ก็ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในความรักที่คุณทั้งคู่มีให้แก่กันนะครับแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับถ้าเขาไม่ได้พยายามคุณเป็นคนพยายามก็ได้นะครับอันนี้คือถ้าคุณแคร์เขาคุณรักเขาคุณควรจะทำนะเพราะถ้าไม่ทำนะครับความสัมพันธ์ก็จะไม่ดีขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายลงมือก่อนนะสิ่งต่างๆมันก็จะเริ่มดีขึ้นตามสถานการณ์นะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวว่าการที่คุณจะลงมือทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนั้นเนี่ยจะกลายเป็นความผิดพลาดนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวนะ เซนส์ของคุณเชื่อเซนส์ของคุณนะครับมันจะมีเป็นจังหวะที่แบบว่าพอมีสถานการณ์เข้ามานะครับคุณไม่รู้จะทำยังไงเซนส์จะเป็นตัวบอกคุณเองนะว่าทำอะไรดีหรือว่าทำแบบไหนดี นะและผลลัพธ์ก็จะออกมาดีนั่นเอง โอเคก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีเมษประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 นี้นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านนะครับช่วงเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการพัฒนาทั้งในเรื่องของการงานการเงินมากขึ้นนะครับความรักก็ทั้ง3กลุ่มออกมาดูดีนะครับก็ขอให้ความรักของคุณในเดือนนี้มีความสุขมากๆนะครับแล้วเดือนหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ